ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลามาแล้วโอกาสมาแล้วโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการใน PTT Station สนใจเช่าพื้นที่ค้าปลีกในสถานีบริการ PTT Station ในจังหวัดสงขลาอย่าพลาดเลือกทำเลที่ใช่แล้วติดต่อไปได้เลยทั้ง ห้า สาขา PTT Station บริษัท ระโนด เอ็น จี วี จำกัด PTT Station สาขาเทพา PTT Station สาขานาหม่อม PTT Station สาขาสนามบินหาดใหญ่ PTT Station หจก.ฮุยบริการปาดังเบซา ดู location ทั้ง ห้า สาขาในแคปชั่นข่าวได้เลย
อะไรมา เห็นมาเหรอเดินมา
ตรงนี้เป็นจุดวัดเข้มอุทิศ อ่าอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์จับกุมยาบ้าล๊อตมหึมา ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย เม็ดของชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาคเก้าร่วมกับชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนสามกองบังคับการสืบสวนภาคเก้าและก็ปปสภาคเก้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองสงขลา พร้อมกับผู้ต้องหานายนนท์อายุ ยี่สิบห้า ปีชาวจังหวัดสงขลาตีตัวเลขกลมๆสามเม็ดร้อยก็ร่วมๆสิบห้าล้านครับ นี่ถ้าหลุดไปได้นี่ยำเลยครับเยอะขนาดนี้มาดูไทม์ไลน์ของยาบ้าล็อตนี้ครับชุดจับกุมได้รับการประสานจากตำรวจสภ.แม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งได้จับยาบ้า สี่แสนหกหมื่น เม็ดและจากการสืบสวนขยายผลทราบว่ามีการจัดส่งยาบ้าอีกล็อตมาทางพัสดุผ่านทางบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งมายังพื้นที่จังหวัดสงขลาแผนการจับกลุ่มเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมชุดจับกลุ่มได้วางแผนติดตามยาบ้าล็อตนี้จากการตรวจสอบพบว่าพัสดุถูกส่งให้กับผู้รับที่วัดแช่มอุทิศในเมืองสงขลาชุดจับกลุ่มจึงวางแผนเฝ้าติดตามรถกระบะที่ขนพัสดุคันนี้ไปส่งให้กับผู้รับต่อมามีนายนนท์เข้ามารับพัสดุจำนวนสามกล่องจึงเข้าล็อกตัวจับกุมทันทีพร้อมยาบ้า สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เม็ดต่อมาเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมชุดจับกุมได้รับการประสานจากบริษัทจัดส่งพัสดุว่ามีพัสดุอีกหนึ่งกล่องซึ่งมีชื่อผู้รับสถานที่จัดส่งและเบอร์โทรศัพท์ของผู้รับตรงกันกับกล่องพัสดุที่จับไปแล้วทั้งสามกล่องพอไปตรวจก็พบยาบ้าอีก เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดร้อย เม็ดยังไม่หมดครับยังมีอีกวันนี้ ยี่สิบ ธันวาคมได้รับการประสานจากบริษัทจัดส่งพัสดุอีกครั้งว่ายังมีพัสดุชุดเดียวกันส่งมาอีกก็ได้อีก หนึ่งแสนสองหมื่น เม็ดรวมทั้งสามล็อตก็ ห้าแส หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย เม็ดครับ ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลนะครับ นี่คือผลงานอันยอดเยี่ยมของชุดจับกุมซึ่งนำโดยพันตำรวจเอกศักดาเจริญกุลรองผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าคนซ้ายแจ็คเก็ตดำพันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้กำกับการสืบสวนสามกองบังคับการสืบสวนภาคเก้าคนขวาเสื้อเขียวและก็พันตำรวจโทเกริกชัยฉันทจิตรองผู้กำกับการสืบสวนสามกองบังคับการสืบสวนภาคเก้าครับ ชุดนี้เล่นของใหญ่ระดับประเทศตลอดครับเดี๋ยวรอดูตอนต่อไปหลังจากนี้นะครับไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนไปฟังผู้กำกับศักดาสอบผู้ต้องหาทิ้งท้ายกันครับ
สรุปนี่ของเราหมดไหม
ไม่ใช่ครับ
ทำมากี่ครั้งแล้วเอาตรงๆเลย
ครั้งเดียวครับ
ฮะ
ครั้งแรกครับ
ไม่ใช่
ครั้งแรกครับ
ผมไม่เชื่อหรอกครั้งแรก นี่นะ พี่จะพูดให้ฟัง งานใหญ่ขนาดนี้ ไม่ใช่งานมัดสองมัด ไม่ใช่งานห้าเม็ดสิบเม็ด นะ ครั้งแรกเนี่ยนะอุ้มวัดมาพูดพี่ก็ไม่เชื่อ ของมากขนาดนี้มูลค่ามันหลายบาท แล้วมันไม่ smooth ขนาดนี้หรอก เข้าใจไหม มันไม่ใช่ครั้งแรกหรอก นะเราควรจะให้การที่มันเป็นประโยชน์ นะ เราควรจะให้การที่เป็นประโยชน์ แล้วมันก็จะเป็นผลดีกับตัวเราเองด้วย เข้าใจไหม อ่า